ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อพิพิธภัณฑ์สักทองกันค่ะ พิพิธภัณฑ์สักทอง เป็นพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์ไม้สักทอง และแหล่งเรียนรู้ด้านพระพุทธศาสนา สถานที่นี้ได้รับแรงศรัทธาและการสนับสนุนจาก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุกฤษ และท่านผู้หญิงมนทินีมงคลนาวิน พิพิธภัณฑ์นี้แต่เดิมมีชื่อว่าบ้านแก้ว อยู่ในจังหวัดแพร่ โดยที่เจ้าของซึ่งมีอายุที่สูงวัย มีความคิดที่จะขายบ้านหลังนี้ แต่กลัวว่าไม้ที่มีค่าจะถูกแปรรูปและดูหมดค่าไป จึงขอให้ทางโครงการนาวินปาร์ครับซื้อไว้ หลังจากนั้นบ้านหลังนี้จึงย้ายมาอยู่ที่นาวินปาร์ค รังสิต จังหวัดปทุมธานี ต่อมามูลนิธิศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุกฤษมงคลนาวิน ได้มอบบ้านไม้สักทองให้กับวัดเทวราชกุญชร เพื่อสร้างเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ไม้สักทอง รูปแบบทางสถาปัตยกรรมของอาคารพิพิธภัณฑ์เป็นทรงปั้นหยาประยุกต์สองชั้น ก่อสร้างด้วยเสาไม้สักขนาดสองคนโอบ จำนวน ห้าสิบเก้า ต้น มีอายุของวงปีไม้สักคือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปี สิ่งที่จัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์ ชั้นที่หนึ่ง ประวัติของศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุกฤษมงคลนาวิน อดีตประธานรัฐสภาห้าสมัย ถัดไปเป็นห้องแสดงประวัติของวัดเทวราชกุญชรวรวิหาร ชั้นที่สอง จัดแสดงรูปปั้นสมเด็จพระสังฆราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์รวม สิบแปด พระองค์ และพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีก สิบแปด รูป ทั้งนี้ยังมีห้องประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา